มีเสียงหรือยังครับ มีเสียงหรือยังเอ่ย พูด <laughs> พูดไปตั้งนาน ผมไม่ได้น้องแนนช่วยนี่แย่เลย เสียงมาหรือยัง ได้ยินแล้ว เย่ ผมไม่ได้น้องแนนนี่คงพูดไปตลอด สิบ นาทีแล้วไม่มีเสียง <laughs> ขอบคุณมาก ขอบคุณมากๆครับ โอ้ทักไปตั้งเยอะแน่ ไม่เป็นไรครับ อ่ะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามานะครับ หลุดไปน่าจะออกไปกันหลายคนเลยเพราะว่าไม่ได้ยินเสียงนะ โอเค งั้นผมจับเวลาใหม่นะ ว่าหน้าแตก อ่ะ โอเค ไลฟ์นี้ สิบ นาทีพอนะครับ เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ ก็ ผมอย่างที่บอกก็คือช่วงนี้กำลังอ่านหนังสือชื่อว่า Why We Buy นะครับ ศาสตร์แห่งการช้อปปิ้ง The Science of Shopping นะครับ แล้วก็เขียนโดยคุณปาโก้ อันเดอร์ฮิล นะครับ ก็แชร์หนังสือเล่มนี้มาหลาย ep แล้วนะครับ หลักการของหนังสือเล่มนี้ก็คือว่า ผู้เขียนเนี่ยเป็นบริษัทที่รับเป็น บริษัทรับวิจัยตลาดให้กับ ลูกค้าชั้นนำของเขาลูกค้าของเขามีหลายๆเจ้าใหญ่ๆมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น โค้กอย่างเงี้ยนะครับ Citibank อย่างเงี้ย แล้วก็มีอีกหลายเจ้าผมจำชื่อไม่ได้ละนะครับ แม้แต่ Microsoft ก็ก็เคยเป็นลูกค้าเขานะครับ เรียกว่า ใน Fortune ห้าร้อย เนี่ยเป็นลูกค้าเขาเยอะมากนะครับ ก็เลย แน่นอนแหละเขาก็ต้องเป็นคนหนึ่งที่เจ๋งแหละ ก็คงต้องเป็นคนที่มีมีศักยภาพพอสมควรนะ ลูกค้าถึงได้ไว้ใจนะครับ ในการให้เขาวิจัยตลาด เขาก็หลักๆเลยหลักการของคุณปาโก้เนี่ยของบริษัทเขาเนี่ยเขาก็จะมี นักสะกดรอยนะครับ อย่างเช่นลูกค้าตั้งคำถามมาบางอย่างว่าพฤติกรรมของคนที่เข้ามาใช้บริการเป็นอย่างไรเขาก็จะมีนักสะกดรอย ไปสะกดรอยซึ่งถูกเทรนมาอย่างดีถูกฝึกมาอย่างดีแล้วก็มีการจดบันทึกมีการจดจนได้เหมือนกับทำวิจัยแหละนะครับได้ตัวเลขที่น่าพอใจแล้วก็สรุปแล้วเขาก็ใช้ตัวนั้นเนี่ยในการ ให้ข้อมูลกับลูกค้าเพื่อที่จะปรับปรุงหรือวางผัง สถานที่ใหม่ปรับปรุงสิ่งต่างๆใหม่และสุดท้ายแล้วมันทำให้ยอดขายมันพุ่งขึ้นจากการทำสิ่งง่ายๆเองนะครับไม่ต้องไปเสีย เงินอะไรเยอะมากมายนะครับแค่ปรับเปลี่ยนบางอย่างซึ่งผมรู้สึกว่า หลายๆเรื่องในนี้เป็นประโยชน์เนาะแม้จะแม้ตัวเราเองจะไม่ได้มีกิจการหน้าร้านอะไรนะครับแต่ เนี่ย การทำโลกออนไลน์ของเราเนี่ยช่องของเราก็เป็นหน้าร้านอย่างหนึ่งนะครับ ในแพลตฟอร์ม TikTok หลายๆคน ทำคลิปหลายๆคนจัด สภาพแวดล้อมให้มันเกิดเรื่องบางเรื่องขึ้นในช่องของเราเรียกว่าคนข้างนอกผ่านเข้ามา ไถเข้ามาเจอช่องของเราเจอคลิปของเรา เราจะสร้างสภาพแวดล้อมอย่างไรให้เขารู้สึกว่าเออเขาสนใจนะครับ เพราะว่าเราอยู่ในที่นี้เนี่ยหลายคนอาจจะเล่น TikTok เพื่อที่จะ ดูข้อมูลต่างๆดูคลิปที่มันให้ความบันเทิงแต่ผมเชื่อว่าก็มีอีกหลายคนที่อยากจะ สร้างรายได้บนแพลตฟอร์ม TikTok นี้นะครับอยากจะจับมันเป็นธุรกิจหรืออยากจะทำเป็นอีกหนึ่งช่องทางของรายได้ซึ่ง การที่เรารู้พฤติกรรมของผู้บริโภค ก็เป็นสิ่งสำคัญการที่เรารู้ศาสตร์แห่งการช้อปปิ้งก็เป็นสิ่งสำคัญนะเราจะได้รู้ว่า คนที่เข้ามาเนี่ยเขากำลังมองหาเรื่องอะไรแล้วการที่เขามองหาเรื่องนี้ถ้าเรา ตอบสนองเขาได้ได้ตรงกับความต้องการของเขาเนี่ยนั่นก็แปลว่ามีโอกาสสูงที่เขาที่เราจะเปลี่ยนเขาจาก follower จาก viewer กลายเป็น customer ของเราได้กลายเป็นลูกค้าของเราได้นะครับก็เลยเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังนะครับ มีเรื่องง่ายๆเรื่องหนึ่งซึ่ง หลายๆคนมักจะมองข้ามนะครับเขาก็บอกว่าอย่างนี้ เขาสมมุติเหตุการณ์ว่าลองคิดถึงว่าเราไปที่ห้าง ห้างห้างหนึ่งแล้วกันห้างสรรพสินค้าห้างหนึ่งนะแล้วก็หน้าห้างนี่เป็นลานจอดรถนะครับ พอเราจอดรถเสร็จ สิ่งที่เรามักจะทำคืออะไรสิ่งที่เรามักจะทำก็คือเราจะรีบจ้ำ ก้าวเท้าอย่างเร็วเลยเพื่อที่จะเข้าประตูห้างไปเพราะว่ามันอาจจะมีความร้อนมันอาจจะมีแดดมันอาจจะมีฝุ่นควันอาจจะมีมลพิษอะไรก็แล้วแต่เนี่ยฉะนั้น สภาพแวดล้อมระหว่างลานจอดรถไปจนถึงประตูห้างเนี่ยเขาบอกตรงนั้นเนี่ยมันไม่ค่อย ไม่ค่อยเป็นจุดดึงดูดเท่าไหร่ลูกค้าจะใช้ความเร็วอย่างมากในการเดินผ่านจุดนั้นฉะนั้น ถ้าเราไปตั้งป้ายโฆษณาเราลงทุนไปทำ บอร์ดโฆษณาหรือไปวางบูธอะไรโน่นเนี่ยมักจะไม่ได้ผลอะไรเสียเงินเปล่าฉะนั้นอย่าไปทำนะครับ เขาบอกว่าหลังจากที่เราไปถึงประตูทางเข้าแล้วนะครับลองสังเกตพฤติกรรมตัวเราเองนะไปถึงประตูทางเข้าแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะเจอมักก็มักจะเจอกระจกใสนะครับและกระจกใสเนี่ยด้านหลังกระจกก็มักจะจัดแสดงสินค้าตัวอย่าง มีป้ายโฆษณาต่างๆแปะอยู่เต็มกระจกเลยนะครับเขาบอกว่า มีกี่คนที่สังเกตป้ายโฆษณาเหล่านั้น นะครับซึ่งน้อยมากๆผมเองก็เป็นผมเองก็ไม่เคยสังเกตผมเองก็อยากจะไปถึงประตูแล้วก็เข้าประตูให้เร็วที่สุดนะฉะนั้นเขาก็บอกว่า ไอ้กระจกใส สินค้าที่จัดโชว์หลังกระจกหรือแม้แต่ป้ายโฆษณาต่างๆตรงกระจกนั้นก็สูญเปล่าเช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นอลองคิดถึงตัวเราเองนะถ้าเราเป็นเจ้าของกิจการที่เราจะไปลงโฆษณาแล้วห้างสรรพสินค้าเสนอโฆษณาว่า เขาจะติดโฆษณาสินค้าของเราเนี่ยไว้ที่กระจกด้านหน้าเลยนะ อันนั้นสูญเปล่านะครับ <laughs> อย่าไปทำนะเพราะว่าเขาบอกว่าพฤติกรรมของผู้บริโภคไม่มีเลยผู้บริโภคคนไหนที่ก้าวจากลานจอดรถเนี่ยจะมายืนหยุดยืนดูไอ้ป้ายโฆษณาด้านหน้าก่อนนะครับเราอยากจะเข้าไปข้างในให้เร็วที่สุดฉะนั้น ก็อย่าไปเสียเงินตรงนั้นนะครับอย่าไปเสียเงินตรงนั้นโอเค เสร็จแล้วพอเข้าไปผลักประตูเข้าไปปุ๊บเนี่ย ก็ไม่มีอีกไม่มีใครสักคนหนึ่งที่ดูป้ายโฆษณาตรงหน้าประตูก่อนจะผลักเข้าไปไม่มีนะครับแม้จะผลักเข้าประตูเข้าไปแล้วก็ไม่มีใครหยุดซื้อสินค้าตรงหน้าประตูนั้นเลยนะครับฉะนั้น ไอระยะนี้เนี่ยระยะจากที่เราเดินเข้าประตูไปความเร็วมันจะยังไม่ลดลงนะครับความเร็วที่เราก้าวมาจากลานจอดรถจะยังไม่ลดลง จนถึงจุดหนึ่งที่เราปรับตัวได้แล้วว่าเออฉันเข้ามาอยู่ในห้างสรรพสินค้าแล้วนะฉันก็จะเริ่มมองหาสิ่งต่างๆเริ่ม ทำการศึกษาแผนผังของห้างเริ่มมองหาป้ายร้านค้าเริ่มมองหาอะไรที่เรากำลังตามหาอยู่นะครับ จากประตูห้างจนถึงจุดที่เราเริ่มมองหาอะไรบางอย่างเนี่ยอันเนี้ยเขาเรียกว่าขอบเขตพื้นที่ผ่อนคลาย นะครับขอบเขตพื้นที่ผ่อนคลายนั่นแปลว่า ก่อนที่จะเลยจุดขอบเขตพื้นที่ผ่อนคลาย จุดบริเวณขอบเขตพื้นที่ผ่อนคลายตรงนั้นน่ะ ไม่สมควรที่จะไปวางสินค้าที่เราต้องการจะขายจริงๆไปวางป้ายโฆษณาที่ต้องการให้เขาอ่านโบรชัวร์ต่างๆที่ต้องการให้เขาหยิบเดินเข้าไปในห้าง ไม่มีใครเลยสักคนหนึ่งที่จะแวะหยิบอะไรพวกนั้นนะครับฉะนั้นเขาก็บอกว่าไอ้เนี้ยเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่เราควรจะต้องรู้ในฐานะที่เราเป็นเจ้าของห้างหรือเราเป็นเจ้าของสถานที่เขาบอกว่าทุกๆสถานที่เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงแรม ธนาคาร ห้างสรรพสินค้าร้านอาหาร มันจะมี ขอบคุณมากครับคุณตุ๊กตา อะไรนะศอกเดี่ยวโดนทุกแนวแล้วครับ สวัสดีครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ก็ ไม่มีลูกค้าคนไหนไม่มีใครเลยสักคนที่จะหยุดบริเวณนี้หยุดบริเวณขอบเขตพื้นที่ปลอดภัยตรงนี้นะครับฉะนั้น ในฐานะที่เราเป็นเจ้าของกิจการไม่ควรวางอะไรตรงนั้นในฐานะที่เราอาจจะไปเช่าพื้นที่ของห้างนั้นๆ ขอบคุณน้องแนนมากๆนะครับดอกกุหลาบ ในฐานะที่เราเป็นลูกค้าที่อาจจะไปเช่าพื้นที่ของห้างแล้วห้างบอกว่า เออมันเขามีบูธอยู่ตรงหน้าประตูเลยนะเนี่ยทำเลดีมากเลยโน่นนี่นั่น ถ้าเราไปเช่าเนี่ยเขาจะให้พื้นที่พิเศษเราเลยตรงนั้น อย่าเชียวนะครับเพราะว่าไม่มีใครเลยที่จะแวะตรงนั้นเราจะพยายามพุ่งไปให้เร็วที่สุดเพื่อให้พ้นขอบเขตพื้นที่ผ่อนคลายตรงนั้น ครับ ซึ่ง ต้องไปศึกษาเอาเองแต่ละพื้นที่แต่ละห้างแต่ละศูนย์การค้าแต่ละ ร้านมี ความกว้างของขอบเขตพื้นที่ผ่อนคลายไม่เท่ากัน เราต้องไปสังเกตเองนะครับถ้าเราจะไป สวัสดีครับคุณเก๋นะครับคุณซุสโรตีสวัสดีครับ ถ้าเราจะไปเช่าห้าง เราจะไปเช่าพื้นที่ของห้างเพื่อขายของ ไปสังเกตดูก่อนว่าจุดไหนที่คนส่วนใหญ่เดินเข้ามาปุ๊บ แล้วเขาหยุด นะเขาจะไม่หยุดหน้าประตูเขาจะเดินเลยเข้าไปอีกแล้วเขาจะไปหยุด จุดนั้นเน่ยเป็นจุดสิ้นสุดของพื้นที่ผ่อนคลายแล้วตั้งแต่จุดนั้นไปถึงจะสามารถเริ่มไปเช่าเพื่อทำการค้าได้ นะครับเช่นเดียวกันอันนี้ผมอะได้กับตัวเองเลยผมเคยเข้าใจ เข้าใจผิดนะแต่ก็โชคดีที่เราเลือกแบบนั้นก็คือ ผมอะมักจะต้องไปเช่าบูธงานแสดงสินค้านะครับ แล้วยกตัวอย่างไบเทคอย่างเงี้ย เวลาเราไปเช่าบูธเนี่ยไอ้พื้นที่ที่มันติดประตูทางเข้าเลยไม่ว่าจะเป็นฮอหนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์สอง หนึ่งศูนย์สามเนี่ยตั้งแต่ประตูใหญ่เข้ามาเนี่ยพื้นที่แรกตรงนั้นอ่ะจะแพงมากแล้วเขาก็จะกั้นเป็น บูธสำหรับบูธใหญ่ๆที่เขาเช่าพื้นที่ติดติดกันมากมายอะไรนั้นอ่ะแล้วคนก็เข้าใจผิดคิดว่าตรงนั้นอ่ะทำเลดีสุดเพราะเข้าประตูมาก็เจอพอผมมาอ่านเรื่องนี้แล้วผมก็สังเกตเออจริงเพราะว่าคนส่วนใหญ่เดินเข้ามาปุ๊บเขาก็จะเลยเลยตรงนั้นเข้าไปก่อนนะครับแล้วสวัสดีครับน้องจิ๊บสวัสดีครับ <laughs> เขาก็จะเลยตรงนั้นเข้าไปก่อนแล้วผมอ่ะมักจะได้แถวที่สองนะครับจากหน้าประตู ก็เลยเป็นคำตอบว่าอ๋อมีหน้าบูธของผมก็เลยมีคนมาค่อนข้างมาดูเยอะเวลาผมไปออกงานแสดงสินค้าเนี่ยเพราะว่าผมดันไปอยู่ในจุดที่เลยพื้นที่ ผ่อนคลายเรียบร้อยแล้วนะครับเขาเดินเข้ามาเลยเลยจุดใหญ่ๆมาแล้ว หมดเวลาแล้วเร็วมากเลยสิบนาทีโอเค ก็ เป็นเรื่องนี้ครับวันนี้ก็เอาเรื่องนี้มาฝากกันนะว่า ถ้า เรา ไปที่ตามห้างเนี่ยสิ่งที่เราควรจะต้องทำคือเราควรจะต้องสังเกตพฤติกรรมของผู้บริโภคว่า คนเหล่านั้นเนี่ยมีมีพฤติกรรมยังไงเพราะว่าในแต่ละพื้นที่ก็ไม่เหมือนกันเอายกตัวอย่าง ประเทศไทย ผมเชื่อว่าอุปนิสัยหรือพฤติกรรมของคนภาคเหนือคนภาคอีสานคนภาคใต้ก็คงจะไม่เหมือนกันกับคนภาคกลางนะครับฉะนั้น ไม่ได้หมายความว่าการจัดพื้นที่ใน โซนหนึ่งใน ในภาคหนึ่งในพฤติกรรมที่คนมีวัฒนธรรมหนึ่งจะเหมาะสม ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับอีกวัฒนธรรมหนึ่งเป็นไปไม่ได้นะครับเขาบอกว่าการจัดห้างในอเมริกันในอเมริกาก็ไม่สามารถเอาวิธีการจัดห้างหรือแผนผังเนี่ย ไปจัดในญี่ปุ่นแล้วประสบความสำเร็จได้นะเขาบอกว่า แค่ การขับรถฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนี่ย นะครับอย่างบ้านเราเนี่ยขับพวงมาลัยขวาใช่ไหมครับเวลาเราขับเนี่ยเราขับอยู่เลนฝั่งซ้ายสวนกันทางขวานะเราขับอยู่ฝั่งขวา อเมริกันขับฝั่งซ้ายนะครับพวงมาลัยอยู่ฝั่งซ้ายนะครับขับชิดขวาสวนกันทางด้านซ้าย แค่การขับรถที่มันแตกต่างกันเนี่ยเวลาเราเดินเข้าไปในห้างเชื่อไหมครับเราหันคนละทางกัน คนญี่ปุ่นกับคนไทยหันเหมือนกันก็คือเราจะชินกับการขับรถมองทางขวาเราก็จะหันไปทางขวาก่อนฉะนั้นไปสังเกตดูเซเว่นเซเว่นอะไรนะครับ เคาน์เตอร์ เก็บเงินมักจะอยู่ทางซ้ายพอเดินเข้าประตูไปมักจะไปทางขวาก่อนคนมักจะหันไปทางขวาก่อน ในขณะที่ลองไปดูหนังอเมริกันนะ เวลาเดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อของเขาเนี่ยมักจะหันซ้าย หันซ้ายก่อนนะครับฉะนั้นอันนี้แหละพฤติกรรมที่มันเกิดขึ้น เป็นผมก็ตอบไม่ได้ว่ามันเป็นวัฒนธรรมเป็นอะไรบางอย่างซึ่งมันทำมันส่งผลนี่แหละมันส่งผลให้เรื่องเล็กๆน้อยๆ มันเกิดขึ้นได้ฉะนั้น ถ้าสมมุติเราไปเราไปจัด บูธงานแสดงสินค้าที่ประเทศ อเมริกันหรือประเทศไหนๆก็ตามที่เขาขับรถฝั่งซ้าย ขับรถพวงมาลัยซ้ายแล้วดันเราดันไปจองบูธที่ เดินเข้าประตูไปแล้วต้องไปอยู่ขวาเนี่ยบูธเราจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะเราจะไม่ค่อยมีคนเข้าไปดู นะครับอันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆนะครับที่อาจจะมีประโยชน์ เอาไปใช้ในการจัดแต่งร้านได้นะครับเมื่อวานมีคุณ คุณเมย์แอนเว ถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะคุณเมย์แอนเวขายหอยทอด ข้าวผัดปูอยู่ที่เชียงใหม่เข้ามานะครับบอกว่ามีร้านเป็นของตัวเองอยู่ที่เชียงใหม่นะครับ กาด ทวีโชคนะถ้าจำไม่ผิดนะนะครับเขาก็เขาก็เข้ามาฟังแล้วก็เมื่อวานมีพูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนให้นักช้อปปิ้งไปเป็นผู้บริโภคโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็ดูเหมือนเขาก็สนใจนะวันนี้ไม่รู้เข้ามาฟังไหม น้องจิ๊บบอกว่าอ๋อใช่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 เลยครับผมก็รู้เพิ่งรู้ว่าอ๋อเออมันเกี่ยวกันจริงๆด้วย นะครับฉะนั้น ก็เช่นเคย นะครับไลฟ์นี้ สิบ นาทีพอ หนังสือเล่มนี้ Why We Buy นะครับ หนาพอสมควรแต่อ่านสนุกมีเขายก trick เรื่องราวต่างๆ ที่เขาไปค้นพบไปพบเจอไปสังเกตเจอพฤติกรรมที่มัน บางทีมันก็แปลกๆ น่ารักน่ารักผมเอามาเล่าไม่หมดหรอก เพราะว่าเขาเล่าหลายเรื่องเขาเล่าเยอะมากนะ ผมก็จะคัดเรื่องที่ผมรู้สึกว่าเออเด่นๆ get get เอามา เล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ ถ้ามีโอกาสลองไปติดตามหาอ่านดูนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะครบ สิบ นาทีแล้วล่ะ <laughs> ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมกันนะครับ ไว้พรุ่งนี้ผมจะเอาเรื่องใหม่ๆ มาเล่าให้ฟังนะครับ สรุปวันนี้ก็คือ พื้นที่ผ่อนคลายนะครับ ขอบเขตพื้นที่ผ่อนคลาย ถ้าจะไปเปิดร้านที่ไหนจะจัดร้านอย่างไร อย่าลืมคำนึงถึงเรื่องนี้นะครับคำนึงถึงพื้นที่ผ่อนคลาย ถ้าใครเข้ามาฟังไม่ทันนะครับ แล้วสนใจ ผมจะมีไลฟ์ตัวเต็มเอาไว้นะครับ จะบันทึกตัวเต็มเอาไว้ แล้วก็เอาไปโพสต์ไว้ในแพลตฟอร์มสีแดงนะครับ สามารถเข้าไปดูหน้าลิงก์แพลตฟอร์มสีแดงได้ที่หน้า bio นะครับ เข้าไปตามดูตัวเต็มได้ในนั้นนะครับ ผมทำ playlist ไว้ชื่อไลฟ์นี้ สิบ นาทีพอ นะครับอ้อ อีกเรื่องหนึ่งสำคัญมากๆ ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ พรุ่งนี้เนี่ยผมจะมี ซูมห้องซูมปิดนะครับ How to Save ten ซึ่งเรามีทุกๆสัปดาห์นะ มีทุกๆสัปดาห์ สัปดาห์นี้วันพฤหัสนี้จะเป็น ep ที่ หกสิบสอง ละนะครับ หกสิบสอง Guest มี สอง ท่านที่จะมาพูดคุยร่วมแบ่งปันกันนะครับ ท่านแรกเป็นพยาบาลวิชาชีพนะครับชื่อพี่น้อยหน่อยนะครับ พี่น้อยหน่อย อดีต คือเป็นพยาบาลมาตั้งแต่แรกแหละ ไม่ได้อดีตหรอก เป็นพยาบาลมาตลอดนะครับ แต่ เป็นผู้ป่วยโรคเบาหวานนะครับ จากกรรมพันธุ์จากพันธุกรรมของของบ้านท่าน แล้วก็ท่านกินยามากว่า สิบห้า ปีนะครับ กินยาเคมีมากว่า สิบห้า ปี ปฏิบัติตัวเป๊ะตามแบบพยาบาลตามแบบบุคลากรทางการแพทย์แนะนำเป๊ะๆเลยนะครับ แต่ยาเคมีไม่ได้ช่วยให้ ผลเลือดดีขึ้นกับจะต้องเพิ่มโดสยาจะต้องเปลี่ยนโดสยาขึ้น แล้วท่านก็รู้สึกว่า ไม่อยากจะเป็นอย่างนั้น ไม่อยากจะสุดท้ายไปจบลงด้วยการ ล้างฟอกไตหรือการที่จะมีผลกระตับอะไรประมาณนี้นะครับ ท่านก็เลยเลือก ก็โชคดีท่านก็บอกท่านก็โชคดีได้มาเจอกับ Feel Great ของเรานะครับ แล้ววันที่ท่านมาเจอเนี่ยก็เกิดการท้าทายกันนะครับ คุณนัทนะครับก็บอกว่าอยากจะหายได้ภายในสองอาทิตย์ไหม เห็นผลภายในสองอาทิตย์ท่านบอกเป็นไปไม่ได้นะครับกินยามาสิบห้าปีไม่เคยดีขึ้นเลย Feel Great จะมาทำให้สองอาทิตย์ดีขึ้นได้ยังไงเป็นไปไม่ได้นะครับแล้วก็เกิดการท้าทายกันแล้วท่านก็ลองลองแบบจริงจังแล้วก็เป็นนักวิทยาศาสตร์มากเนื่องจากท่านเป็นบุคลากรทางการแพทย์ท่านก็เป็นนักวิทยาศาสตร์มากก็คือเจาะปลายนิ้ว เจาะปลายนิ้วทุกทุกชั่วโมงที่กินเลย <laughs> กินข้าวเจาะปลายนิ้วนอนตื่นมาเจาะปลายนิ้ววัดน้ำตาลในเลือดนะครับปรากฏว่ามันได้ผล <laughs> แล้วท่านก็ว้าวมากเลยแล้วท่านก็ทดลองอ่าลองหยุดยาสักตัวหนึ่งซิแล้วก็เจาะดูว่าเป็นยังไงแล้วปรากฏว่าตอนนี้ท่านหยุดยามื้อเย็นได้ ไม่ต้องกินยาเบาหวานมื้อเย็นได้หยุดไปเลยนะครับเพราะบอกว่า ระหว่างกินยากับไม่กินยาน้ำตาลปลายมือเท่ากันเลยน้ำตาลน้ำตาลปลายนิ้วเท่ากันเลยฉะนั้นท่านก็เลยรู้สึกว่าไม่ต้องกินยา นะครับแล้วก็ยังมีเคล็ดลับอีกเยอะแยะมากมายพรุ่งนี้นะครับรายการ How to Save เท็น ท่านจะมา เล่าให้เราฟังว่าโอ้ขอบคุณมากครับป้าวันครับขอบคุณมากครับ ผมน่าจะต้องเรียกพี่วันนะขอบคุณมากครับพี่วันครับ แล้วพรุ่งนี้ ท่านจะมาเล่าให้ฟังนะครับพี่น้อยหน่อยจะมาเล่าให้ฟังว่า แล้วอะไรมันเกิดอะไรขึ้นอีกมันเกิดอะไรขึ้นอีกแล้วแพลนยังไงนะครับฟังแล้วแบบโอ้ขนลุกแน่นอนนะครับท่านเป็นคนหนึ่งที่มีวิสัยทัศน์ใหญ่โตมากนะครับ อีกอีกท่านหนึ่งเป็นคุณครูนะครับคุณครูตุ๊กติ๊กนะครับ คุณดวงเด่น เดือนเด่นหรือดวงเด่นเดือนเด่นพุ่มแก้วถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าผิดต้องขออภัยด้วยนะครับท่านเป็นครูแล้วก็ สู้ชีวิตมาตลอดนะครับวิสัยทัศน์แรกเลยหรือเป้าหมายแรกของชีวิตเลยคือ อยากเป็นคนรวยนะครับไม่อยากเป็นคนจนเพราะว่าความจนมันน่ากลัว ท่านก็เลยตั้งเป้าว่าจะต้องเป็นคนรวยแล้วก็สู้สู้สู้ หลายทางมากหลายทิศหลายทางมากเลยนะครับแล้วก็ประสบปัญหาสุขภาพรุมเร้าโน่นนี่นั่นจนเนี่ยมาเจอกับ Feel Great นะครับแล้วชีวิตพลิกได้นะครับพลิกจากเรื่องอะไรนะครับ มีคำหนึ่งที่ท่านพูดไว้น่าสนใจนะครับเขาบอกว่า ทำยังไงเราถึงจะเข้าใจอัลกอริทึมของจักรวาล เข้าใจอัลกอริทึมของพลังจักรวาลซึ่งฟังแล้ว เออมันน่าสนใจนะทำไมเราถึงเรียนรู้อัลกอริทึมของ TikTok เพราะว่าเราอยากจะทำอะไรก็ได้ให้มันสอดคล้องกับอัลกอริทึมอัลกอริทึมหมายถึง อะไรดีล่ะ ระบบที่เขาออกแบบไว้นะครับซึ่ง ถ้าเราเข้าใจระบบที่เขาออกแบบไว้เนี่ยแล้วเราทำอะไรที่มันสัมพันธ์กันอย่างเช่นอัลกอริทึมบอกว่าถ้าคุณ เอ่ออะไรล่ะ ถ้าคุณพูดพูดถึงแพลตฟอร์มอื่น พูดชื่อออกมาเลยอ่าอัลกอริทึมจะไม่ชอบอ่าเพราะเขาว่า TikTok ชอบให้พูดของเขาเท่านั้นอัลกอริทึมไม่ชอบอัลกอริทึมก็จะแบนก็จะตัดอะไรเงี้ย ถ้าคุณขับรถแล้วก็ไปไลฟ์สดอัลกอริทึมไม่ชอบนะครับเพราะเขาคำนึงเรื่องของความปลอดภัย เขาก็จะแบนคุณอะไรประมาณนี้นะ ฉะนั้นเรายังต้องเรียนรู้อัลกอริทึมของแพลตฟอร์มที่เราไปอยู่เลยถูกไหม และถ้าเราเรียนรู้อัลกอริทึมของจักรวาลล่ะนะครับ พลังของจักรวาล จักรวาลทุกวันนี้ ถูกพิสูจน์มาหลายคนนะครับ มีนักเขียนมากมายที่เชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีพลังบางอย่างในจักรวาลที่เราสามารถสื่อสารได้นะครับ สามารถดึงดูดได้ พลังงานในตัวเราสามารถสั่นสะเทือนจนมันสอดคล้องตรงกันกับพลังของจักรวาลได้ แล้วสิ่งที่เราปรารถนาสิ่งที่เราสนใจเนี่ยจะถูกดึงดูดเข้ามาหาตัวเรา ก็มีหนังสือชื่อ The Secret หนังสือชื่อ Manifest อะไรแบบเนี้ยที่พูดถึงเรื่องนี้นะครับ ฉะนั้นคุณครูตุ๊กติ๊กเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่ศึกษาเรื่องนี้ค่อนข้างมากนะครับ แล้วพรุ่งนี้เขาก็จะเอามาเล่าให้เราฟังว่า แล้วเราจะทำยังไง เราจะสื่อสารเรื่องนี้ยังไง เราจะทำยังไงถึงจะเข้าใจอัลกอริทึมของพลังจักรวาลนะ ซึ่งผมว่าเออมันน่าสนใจดีนะครับ แล้วสุดท้ายแขกพิเศษที่จะมา เอฟ เอ คิว ก็คือเป็นอาจารย์คิวนะครับคุณอาจารย์พลัดนะครับ พุทธธรรมโชติ พุทธธรรมโชติอะไรสักอย่างเนี่ย <laughs> อาจารย์พลัดแล้วกัน <laughs> จำชื่อไม่ได้ ขอโทษทีนะครับแอบก็ประมาณนี้นะครับ อาจารย์พลัดเนี่ยก็จะเป็นคนหนึ่งอีกเหมือนกันที่เข้าใจในเรื่องของจิตวิญญาณ สามารถท่านท่านไปท่านไปได้ศาสตร์ทฤษฎีเรื่องของการสื่อสารทางจิตไม่ไม่ใช่จะพูดสื่อสารทางจิตมันก็จะดูมันก็จะดูเป็นไสยศาสตร์ไปหน่อย เป็นการเป็นการสื่อสารกับจิตตัวเราละกันอ่ะสื่อสารกับจิตใจของตัวเรานะครับจิตใต้สำนึกของเราการควบคุมจิตใต้สำนึก การทำให้จิตใต้สำนึกเราเป็นเป็นจิตใจที่ในแง่ดีคิดแต่เรื่องดีอะไรประมาณนี้นะแล้วก็จะทำให้วิธีคิดเราเป็นคนที่มีวิธีคิดที่ดีคิดบวกอะไรประมาณนี้นะครับฉะนั้นโอ้โหพรุ่งนี้ตัวท็อปทั้งนั้นเลยนะครับแต่มันเป็นซูมปิดนะครับมันเป็นซูมปิดผมมีจำกัดแค่ห้าร้อยที่นั่งนะครับเพราะว่าไม่สามารถให้ลิงก์แบบนี้ได้พลาดไม่ได้ทุก guest เลยจริงๆใช่ครับน้องจิ๊บพลาดไม่ได้จริงๆนะครับเรียนเชิญเรียนเชิญนะครับใครที่เข้ามาขอบคุณนะครับที่มา follow กันนะครับใครที่เข้ามา follow เดี๋ยวผมไป follow กลับเดี๋ยวลงไลฟ์ผมไป follow กลับนะครับใครที่สนใจ Zoom How to Save เท็น พรุ่งนี้ ep หกสิบสองนะครับ ติดต่อผมรบกวนแชทส่งข้อความหาผมหน่อยนะครับเดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้นะครับผมไม่สามารถเอาลิงก์มาโพสต์สาธารณะได้ไม่งั้นห้องระเบิดแน่นอนนะครับห้องกระจายแน่นอนนะครับฉะนั้นขอความกรุณานะครับติดต่อผมแล้วกันเดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้นะครับ จะเริ่มซูมปิดนะครับ เวลาหนึ่งทุ่มตรงนะครับหนึ่งทุ่มตรง ก็เรียนเชิญนะครับใครที่อยู่ที่นี่อยากจะเข้าใจในเรื่องของพลังงานอยากจะปลดความกังวลใจกับโรคเบาหวานโดยได้รับการ confirm ยืนยันจากบุคลากรทางการแพทย์เป็นพยาบาลวิชาชีพนะครับท่านอายุปัจจุบันท่านอายุห้าสิบแปดปีละห้าสิบแปด ห้าสิบเก้าละนะครับฉะนั้นประสบการณ์ยาวนานแน่ๆกินยาเคมีดูแลตัวเองมาอย่างดีสิบห้าปีติดต่อกันไม่ได้หายจากโรคเบาหวานได้เลยนะครับแต่มาเจอ Feel Great สองอาทิตย์ ท่าน เปลี่ยนเป็นคนใหม่เลยนะครับฉะนั้นเรียนเชิญนะครับพรุ่งนี้ใครสนใจเข้ามาดูกันนะครับขอลิงก์มาได้เดี๋ยวผมส่งให้เลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอเคผมเองเป็นผู้ดำเนินรายการพรุ่งนี้ด้วยนะครับมาเชียร์มาให้กำลังใจ กันสักนิดหนึ่งนะครับ เอฟ ซี ทั้งหลายโอเค ขอบคุณมากๆสำหรับวันนี้ผมกินเวลาทุกท่านไปเยอะมากๆเลยขอบพระคุณมากๆครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ